ชกพิกัด
121ครึ่งกับ119ครึ่ง
เรา 121ครึ่งเป็นคนได้น้ำหนัก2
21ครึ่ง
ปอนด์
ครับผม
ในชีวิตนี่เคยมีใครต่อน้ำหนักให้ไหม
มีเสาเอกครับ
มีเสาเอกคนเดียวตอนนี้ซีกันละ
อยู่ด้วยกันสองคน
ก็มีคนเดียวเท่านั้นที่เคยต่อน้ำหนักให้เรานี่ก็มีปืนกลที่มาต่อให้
ครับผม ใช่
2 ปอนด์นี่มีผลเยอะไหม
ก็ไม่เท่าไหร่เพราะผมปล่อย
ไม่ เท่าไหร่เพราะว่าปล่อยๆมาเรายังทำได้เท่าไหร่ครับ
17 18 ตอน
17 18ยังไหวก็ถือว่าไฟนี้กินอิ่มซ้อมเต็มที่
ครับผม สบาย
<laughs> กินอะไรก็ไม่เกิน
ไม่เกินครับ
นะครับวันนี้มาสอบเกินเท่าไหร่ครับ
จุดหนึ่งครับ
0.1นะก็พอดี
ดี
นะครับแล้วการเต็มตัวซ้อมอยู่ที่
นี่ครับชิวัฒนา
นี่เลยครูปั๊มครูซ้อมมีใครบ้าง
ครับ เสาเอกเสาโทจอมวิชิต จอมพิฆาตแล้วก็พวกสุขสวัสดิ์อะไร
ครับผมไฟที่แล้วนี่อาชีพเท่าไหร่
มันต่อเยอะไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> มันขาดไปนะ
ครับ
มีเสียวหน่อยๆไม่มีเสียวเลยม้วนเดียวนะครับวันนี้เอาไงดีเจอกับเขาที่ต่อน้ำหนัก2
ไม่มีแล้วครับ
ปอนด์ฝีมือด้วยกัน
ก็ฝีมือด้วยกันนะ
หนักใจตรงไหน
ไม่หนักไม่ค่อยหนักใจหนักใจก็
หนักใจฟอร์มตัวเองนะ
<laughs>
<laughs> ที่ต้องหนักใจคือตัวเองนะ
เนี่ยก็แบบเขาสูงอะแต่ก็ฝีมือ
ก็วัดกันทีต่อที ก็ มั่นใจว่าไม่น่าจะช้ากว่า
มั่นใจว่าเร็วกว่า
เอ้ยมั่นใจว่าเร็วกว่าด้วยเอาแล้ววันนี้ฝากพี่น้องหน่อยเราคน
กรุงเทพครับ
กรุงเทพนะอายุอะไหรครับ
ปีนี้23แบบ
23 ปี ปล่อยกิโล
57นะ
57นะครับสูงประมาณ
เกือบ170อยู่ครับ
เกือบ170เอาฝากพี่น้องแถวนี้หน่อยแฟนมวยชาวกรุงเทพ
วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม ข้ามศึกมา2 ปอนด์มีผลนะ
มีน่าจะมีครับ
ต้องมีนะโอเคขอบคุณครับ